สีดำ บัดนี้พอแดดมันส่องออกมามันก็สิกลายเป็นสีเหลืองทอง
ฝันว่าจังไหนลูก
ฝันว่า อั่น ย่าเฒ่าเอิ้นลงไปเรือน
อยู่ฝันอยู่บ้านนี่บ่ลูก
ฝันอยู่บ้าน
อ่าโอ้วันนี้บ่ได้ไปไสฝันอยู่กับบ้านเลย
อยู่กับบ้าน
อืม
ฝันว่าสิพาไปทอดเทียนว่าซั้น
ฮะสิพาน้องไผ่ไปทอดเทียน
ทอดเทียน
ทอดเทียนนั่นเข้าพรรษานี่บ่ฝันได้จักมื้อละลูก
ได้สองมื้อ
โอ้หลังหลังออกพรรษาหลังอันเข้าพรรษาแล้วเนี่ยอืมขังเข้าพรรษาแล้วนะครับ
ฝันมื้อก่อนแล้วก็มาฝันมื้อคืน
ฝันสับสองคืน
สองคืน
ฝันคือกันบ่
คือกันเลย
เอาเอาฝันคืนแรกฝันวางไหนลูก
ฝันว่าย่าเฒ่าเอิ้นไป อั่น ทางใต้
อืม
ว่าเตรียมของ ให้เตรียมของเด้อว่าซั้น สิพาไปทอดเทียนนอนอยู่ อั่น บ้านเอื้อยเลา
เออ
เอื้อยย่าเฒ่า
เออ
อยู่ทางสุรินทร์บุรีรัมย์
โอ้สิพาไปทอดเทียนพุ่นอืม
ไปฮอดวัดก็เลย บัดนี้มันมีต้น ต้นฉำฉาใหญ่
ต้นน้ำสายใหญ่ๆอันอันเป็นพุ่มๆมันบ่ลูก
ครับ
อืม
บัดนี้ อั่น เขาให้ อั่น เอาเทียนมาหยด
ยศ
หยดใส่ต้น
ยศให้ต้นน้ำสา
ผมเลยว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดหยัง แต่ว่าตอนนั้นมันล้มลงแล้วนะ
โอ้ต้นพรรษาต้นพรรษานี่มันล้มลง
ล้มลง
อ่าต้นก้ามปูนะครับมันล้มลงน้องไผ่ก็เลยก็บอกว่าให้เอาเทียนไปหยดไปหยดน้ำตาเทียนใส่ต้นไอ้ต้นไอ้ก้ามปูอืมบ่เป็นต้นทับษาต้นทับษาแหละครับภาษาอีสานแต่ว่าต้นทางภาคกลางเขาเรียกต้นก้ามปูครับต้นใหญ่ๆนะครับเป็นพุ่มนะครับนะใหญ่ๆที่เราอาศัยร่มไม้เขาอยู่ประจำยศยศเห็นอย่างละลูก
เพิ่นว่าหยดเบิ่งดวงชะตาเจ้าของ
เอ้า
ผมเลยว่า หะ เออ เพิ่นก็เลยบอกว่า เออบ่เป็นหยังดอก หยดหยดไปโลดว่าซั้น
เออ
ว่าผู้เฒ่าพากันเฮ็ด
อืม
หยด เขาเอาน้ำมาให้ เทลงไป
เออ
บัดนี้ว่าถ้าเบิ่งว่ามันสิแปลงตัวเลขเป็นอิหยังหั้นนะ
โอ้อืม
หยดลงไปผมไปเห็นเลข
เลขอยู่ต้นน้ำสาเพียงแต่เอาน้ำราดลงไปกับเทียนหยดลงไปอืม
แปด เห็นแปดเก้า
ฮะ
แปดเก้า
แปดเก้าแปดเก้าตัวเดียวเลยโอ้ เห็นเลขแปดเก้าเป็นเอ่อเป็นหยดน้ำตาเทียนบ่ลูกคือเป็นยังไง
เป็นหยดเลย
เป็นหยดน้ำตาเทียนที่เพิ่นหยดลงไปนะ
ครับ
มันเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขแปดเก้าตัวเดียวเลยปะทู อันบัดนี้น้องไผเฮ็ดจังไหนลูกเห็นแล้ว
เห็นแล้วผมเลยบ่ปากอะนะ
เออ
ว่าเขาเขาถาม ถามอยู่ว่าตัวใด ผมเลยว่าบ่มี
อืม
บ่เห็น
อ๋อบอกเขาว่าบ่มีบ่เห็น
บ่มีบ่เห็น
แต่ว่ามีคนถามน้องไผอยู่
มี
อืมย่าย่าอยู่บ้านนี่เพิ่นพาไป
แม่น
อืมสิพาไปทอดเทียนในวัดทอดเทียนในวัด แต่ว่าไปเห็นต้นน้ำสาลมก็เลยพากันเอาเทียนไปยดลงไปอาบน้ำให้ต้นน้ำสาบ่ลูก
ครับ
คล้ายๆว่าอาบน้ำแล้วก็ถูหาเลขท่านบ่
ครับ
คล้ายๆกับต้นตะเคียนท่านนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นต้นน้ำสาแต่ว่าเป็นต้นก้ามปูใหญ่นะครับที่ผมแบบที่น้องไผ่ลงไปเอ่อเอาน้ำราดราดราดแล้วก็เอ่อเอาเทียนไปหยดหยดเลยมองเห็นตัวเลข
แต่ว่าต้นมันใหญ่ อู้ ใบมันสิส่ำโตพู้นเดะ สิครึ่งโตพู้นเดะใบมันน่ะ
แต่ละใบอ่ะ
แต่ละใบ
โอ้ก็มันใหญ่ขนาดบักไม่ยี่สิบคนอุ้มบ่ลูก
ครับ
โอ้ล่มเคยเลยอยู่
ต้นผมว่าบู๊ย ต้นหยังอะหญ้ามันคือใหญ่คือคักแท้ว่าซั้น ต้นฉำฉา
อืม
ได้พันปี
ได้พันปี
พันปี
ต้นตาต้นนั่นน่ะ
พันปี
ปาดตัวล่มลงนี่บ่ทันได้ตายบ่ลูก
บ่ทันได้ตาย
แต่มันล่มซื่อ
ล้มซื่อซื่อ
อืมขึ้นสองในบาดลูก
คืนสอง
อันอันนั้นเห็นต้นน้ำตาเห็นเลขแล้วก็ตื่นบ่เฮ็ดจังได
ก็กลับบ้านก็มาสะดุด
โอ้เห็นเลขแล้วก็กลับมาบ้านนึกมาเสด็จขึ้นอ่าบัดนี้ครั้งที่สองเลยบัดนี้
ครั้งที่สองก็ลงมาวัด
ลงมาวัดนี่วะ
แต่ว่าคนน่ะเต็ม
คนเต็มวัดเลย
เต็มศาลาเต็มวัด ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยมาเบิด
ตัวหูจักเขาเจ้าบ่รู้บัดนี้
มันน่ะมีแต่ซุมตาย
โอ้พี่จะซุ่มตายมา
มีแต่ซุม เฒ่าโบราณมา
อืมอืม
มาฮอด เพิ่นผัดอยู่ในศาลา
เออ
บัดนี้เห็นอิหยังเกาะ กกบกล้ม
กกบกกกบกใดล่ะลูก
ฮึ
ต้นนี่ต้นบกต้นนี้ล่มล่มไปยังไงค่อยไปเห็นลูก
ย่าง ย่าง อั่น ลงมา
อืม
พอดีฮวกไปเห็น
โอ้ล่มคือลืออยู่
ล้ม
อืม ได้ย่างไปเบิ่งบ่ลูก
ย่าง ย่าง คนก็ไปเบิด
คนไปเบิ่งต้นบกลม
ย่างไปฮอด มันสิมี อั่น ตัวหยังไงสร้างรังอยู่หั้นน่ะ
โอ้อันแม่งกี่สูตรนะ
ครับ ไปเห็นมัน มันเกาะเต็มรังมัน
เออ
ก็ไปเห็นเลขตัวนี้ล่ะ
เห็นเลขตัวเก้านี่อีกอยู่ในห้างกี่สูตรนะ
ครับ
วันนี้อยู่เลขอยู่ในห้างกี่สูตรมันตัวสีอะไร
มันน่ะ สีดำ
โอ้สีดำเลย
สีดำ บัดนี้พอแดดมันส่องออกมามันก็สิกลายเป็นสีเหลืองทอง
โอ้พอถึงแดดถึงยังที่เป็นออกเป็นสีเหลืองเห็นเลขตัวเดียวกันเลยครับความฝันครั้งแรกโอ้ เอฟซีครับผมมีแปดเก้าก็ต้องมีแปดหกเพราะเลขตัวนี้สำคัญแท้ๆแปดเก้าแปดหกนี่สองคืนฝันเห็นเลขตัวเดียวกันสองคืนฝันเห็นเลขตัวเดียวกันนะครับเนาะเห็นแค่สองตัวบ่ลูก
ก็คันฝันอีกอยู่แต่หากตีตัวเลขตีบ่เป็น
มันเป็นยังไงลูก
ฝันว่า อั่น ย่าเฒ่าเอิ้นไปเอาซิ้นไหม
อ๋อ
สโลง
อ๋อผาผาสลงผาสินไหม
ครับ เอิ้นไปเอาเพิ่นให้สามผืน
เออ
ให้สามผืน ผมเลยว่า สาม สามผืน บัดนี้ผมว่ากำลังสิกลับ เพิ่นว่าเอาอีกอยู่บ่ ผมเลยว่าคันเอาอีกสิให้จักผืน เพิ่นว่าแปด
เอาอีกให้แปดผืนแต่ที่แรกเห็นอยู่สามผืน
สาม
เอามันก็สิได้ตีเลขอยู่รู้มันก็เป็นสามกับแปดอะดิ
สิบ่แปดสามบ่
นั่นเลยเหรอมันดีว่าแปดสามจริงอ่ะโอ้เพิ่นว่าที่เอาที่แรกเอาให้สามผืนเออบาดนี้สิเอาอีกอยู่บ่บ่ติอืมคัดเอาอีกเสียงจักผืนบ่
ครับ
น้องไผว่าเพิ่นเลยว่าคัดเอาอีกสิให้แปดผืนว้ายมันก็ได้แต่สองตัวมีแปดเก้ากับสามแปดเท่านั้นตัวลูกตัวเลข
ครับ
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับผมเอาฟังคักๆเด้อ เอฟ ซี ครับผมน้องไผ่ฝันฝันตัวนี้เห็นว่าเออเว้าให้ฟังแล้วได้เอาน้ำเพิ่นบ่ล่ะลูกบัดนี้
เอา
เอาอยู่เลยอืมเอาอ่ามีสองหางคือสามแปดกับแปดเก้าขั้นตีตีสามตัวก็ห่วยสามแปดเก้าคนตัวเลขสามตัวก็ได้ เพราะว่ามีเลขแค่นี้เด้ เอาแต่ว่าน้องไผ่บอกว่าเลขแค่สองตัวนะครับเด้อเพิ่นบอกว่าเลขเป็นสามตัว เอฟ ซี สิไปเตียว เก้าสามแปดแปดสามเก้าก็ได้ครับอยู่ที่ผมแต่ว่าทีมงานกับเขียนลงคือตามที่น้องไผ่บอกให้ฟังนะครับเนาะ มีแปดเก้าที่เห็นชัดที่สุดฝันสองคืนติดกันเห็นแปดเก้าตัวเดียวกัน คืนที่สองนี้ คืนที่สองบุรุษสัตว์สามแปดคืนฝันจากต่อว่าต้นไม้ล้มนี่แล้ว
ฝันคืนที่สอง
ฝันคืนที่สอง ฝันคนละเทือว่าสามแปดกับเก้าแปดเก้านี่ โอ้ฝันคนละเทือครับอยู่ซี่ครับผมเอาลงละ ให้เนี่ยบัตร ของน้องไผ่ มีเลข สองหางครับพี่ซี่ครับผมคือ แปดเก้ากับสามแปด อ่า ครับซี่ครับผม มีแปดเก้ากับสามแปดนะครับเด้อสำหรับเลขน้องไผ่ ครับพี่ซี่ครับผม ส่วนแปดหกคือมาจากแปดเก้าครับเอาหัวขึ้นหัวลงให้ซื้อแต่ว่าน้องไผ่ว่า ญา เอาสินให้สามผืนสินกับผ้าสลง แต่ถามว่าสิเอาอีกบ่เอาขั้นเอาอีกให้จักผืนให้แปดผืนว่าสั่นครับพี่ซี่ครับผม สำหรับแนวทางของน้องไผ่นะครับเนาะมักกะจัดคัดกับพานครับขั้นมัดคัดสอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับทางเพจ Facebook ของสวัยชายพรหมนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผมสวัสดีครับน้องไผ่